ชักว่าวมาแล้ว ความคิดจิตสำนึกมันจะเพียงเท่านี้ก็เคยบอกหลายครั้งแล้ว ชักว่าวทิ้งฮะ ชักว่าวทิ้ง อย่าเอาเชื้ออสุจิเนี่ยไปผสมกับรังไข่ใครเลย นะครับ เพราะอสุจิของพวกมึงเป็นอสุจิที่มันด้อยค่าไม่สมควรที่รับการปฏิสนธิ ให้กลายมาเป็นตัวอ่อนของมนุษย์ให้มีโอกาสในการเจริญเติบโตเป็นทารกสงสารเด็ก ที่เขาจะเกิดมาจากการผสมพันธุ์ของพวกมึงเนี่ยฮะ อนาคตเขาจะมืดบอด เพราะตัวต้นเชื้อนะครับ มันเหี้ยและยำขนาดเนี้ย ชักว่าวทิ้งถ้าไม่อยากชักว่าวทิ้งก็ไปทำหมันครับ หรือเวลาจะเย็ดกรุณาใส่ถุงยางทุกครั้งด้วย หรือผู้หญิงที่จะโดนไอ้พวกเหี้ยนี้เย็ดนะครับกินยาคุมครับทำหมันไปเลยอย่าให้เชื้ออสุจิเร็วๆของพวกนี้เข้ามาผสมกับรังไข่อันมีค่าของพวกเราครับ ไปหาเอาน้ำเชื้อที่มันดีๆมีเยอะแยะครับ ไม่ได้ผัวเป็นสลิ่มมันคงไม่ตายไม่ได้เมียเป็นสลิ่มมันคงไม่ตายนะครับคนอื่นก็เย็ดได้ นะครับ ไอ้น้ำเชื้อคุณภาพต่ำอย่างเงี้ยครับ น่าจะจับทำหมันแต่แม่งเกิดมา ไม่น่าให้ได้แพร่เชื้อแพร่เผ่าพันธุ์มาถึงปัจจุบันนี้ครับ สงสารแทนบรรพบุรุษของพวกเฮียนี้นะครับ ถากถางที่รกร้าง ทำงานตากแดดตากน้ำ อาบแดดอาบฝน นะครับ หาที่ดินทำกินมาให้ สร้างบ้านให้อยู่กลายเป็นมรดกที่ตกทอดมายังรุ่นสู่รุ่น ปรากฏว่าคนเหล่านี้แทนที่จะ สำนึกถึงบุญคุณของบรรพบุรุษตัวเอง ที่ได้สร้างบ้านแปลงเมืองถากถางที่ดินทำกิน นะครับ มีที่ให้อยู่มีที่ให้อาศัยมีพื้นที่ให้ทำมาหากินได้เพาะปงเพาะปลูก แทนที่จะไปนึกถึงบุญคุณของบรรพบุรุษตัวเอง กับคนที่ไม่เคยสร้างอะไรให้กับประชาชนเลย ไม่เคยหาประโยชน์อะไรให้กับพวกมึงเลย ไปเคารพยกย่องเชิดชูบูชา นะครับ บางคนถึงขั้นบ้านนะครับยอมตายแทนได้ด้วยซ้ำไปโอ้กูอยากเห็นเคียวตายแทนมันได้พี่น้อง ตายแทนมันไปโลด นะครับ ตายแทนไปไม่ใช่ตายแทนไปโอ้รู้เรื่องมาจากที่ไหน มึงตายแทนเขาไปเขาก็ไม่ได้มาสนอกสนใจพวกมึงครับ เขามองมึงเป็นแค่ฝุ่นใต้ตีนพูดย้ำแล้วย้ำอีก นะครับ ว่าพวกมึงไม่ได้มีตัวตนในสายตาพวกเขาเลย นะครับ ผลประโยชน์ ที่กษัตริย์จะมองเห็นหัวนั่นก็คือผลประโยชน์ที่เป็นเม็ดเงินนะครับ กษัตริย์มันชอบเงินกษัตริย์มันชอบหี